สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาไลน์นะครับในเดือนตุลาคม 64 นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่ 3 เลยนะครับจะเป็นเนื้อหารายละเอียดของคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนตุลาคม 64 เนี่ยนะครับ ผมก็เรียกว่าเป็นเวอร์ชัน Final Call นะการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งมี 2 ตอนนะครับเป็นตอนต่อเนื่องกันนะครับโดยมีการอัปเดตนะอัปเกรดนะจากของเดิมการประชุมในเดือนที่แล้ว 2-3 เดือนที่แล้วประมาณ 10-20% นะครับโดยตอนแรกจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 9 ตุลาคม 64 นะเวลาเที่ยง 45 ถึง 4 โมง 15 นะครับประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งกับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายถึงโอกาสศักยภาพของการเกิด The Crash ในปี 2021 นะครับจะเกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคนะได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ ถัดมาอีกเสาร์หนึ่งนะครับ 16 ตุลาคม 64 นะเวลาเดียวกันเที่ยง 45 ถึง 4 โมง 15 นะครับประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับกับการใช้สามเหลี่ยม 3 มุมนะจากมุมมอง Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับ Technical ข้อมูลเชิงสถิติ แล้วก็ Cycle วงรอบจักรแล้วก็ Sentimental นะครับจับทิศทางกระแสนักลงทุนผู้บริโภค และก็ผู้จัดการระบบนะครับธนาคารกลางนั่นเอง นะโอกาสศักยภาพที่จะเกิดนะครับThe Great Reset ในทศวรรษ 2020 นี้อย่างเป็นทางการคำว่าอย่างเป็นทางการก็คือเกิด Big Crash The Bust หรือ The Burst นั่นเองนะครับเราจะเกิด Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับเงินเฟ้อในขณะนี้ในสหรัฐและยุโรปเนี่ยเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวหรือถาวรนะครับท่านที่สนใจนะครับ ในตอนใดตอนหนึ่งนะครับหรือทั้ง 2 ตอนนะครับก็จะมีส่วนลดราคาให้นิดหน่อยนะครับสำหรับผมแล้วนี่ยังคง นะมุมมองบูรณาการส่วนตัวนะฮะ โอกาสที่จะเกิด crash นะครับในปี 64 นี้ประมาณ 80% แต่เผื่อล้นไปในปี 65 ประมาณสัก 20%นะครับ ก็ยังคงเวลาไว้นะไม่ได้เปลี่ยน schedule นะครับนะถ้าเกิดการคลาดเคลื่อนก็จะบอกว่ามันคลาดเคลื่อนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นมุมมองแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะมองด้วยความไม่ประมาทเตรียมตัวเร็วดีกว่าช้านะเตรียมตัวดีกว่าไม่เตรียมตัวนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599สำหรับท่านที่รอตอนที่3นะซึ่งเป็นตอนต่อจาก 2 ตอนแรกนะต้องบอกว่ารอสักนิดนึงนะเพราะช่วงนี้ผมจะดูที่ 2 ตอนแรกก่อน เพราะว่าตอนที่ 3 เป็นตอนที่พูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดหลังจากนะครับ Great Reset 2020 อย่างเป็นทางการ Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับ จะอะไรเกิดตามมานะซึ่งรอสักนิดหนึ่งนะครับนะอาจจะทำเสร็จในช่วงปลายปี 64 ถึงต้นปี 65 นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงการ crash and collapse นะครับยากที่จะฝืนแรงโน้มถ่วง นะยากนะหลีกเลี่ยงได้นะเกมการเงินโลกนะจะจบลงด้วย option ตัวไหน นะวันนี้จะมาคุยกันนะครับ all option on the table นะคือทุกทางเลือกนะอยู่บนโต๊ะ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าการ crash นะครับแล้วก็การ collapse นะครับในตลาดการเงินนะในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยนะเป็น period เป็นคาบนะเป็น cycle วงรอบวัฏจักรนะครับ อย่าง cycle นี้นะเกิด Great Reset มาในรอบประมาณ 90 ปีถึง 100 ปี ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งในมุมมองที่ผมพูดถึงนะก็คือเทคนิคนะข้อมูลเชิงสถิตินะครับ ข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็ cycle วงรอบวัฏจักรนะที่มันเกิดซ้ำๆนะเพราะฉะนั้นการ reset นะครับของตลาดการเงินเนี่ยนะมันทำให้เกิดการ reset นะในเรื่องของหนี้สินโลกนะที่อยู่ในระดับสูงในขณะนี้นะครับ ที่สร้างกันมาต่อเนื่องนะหลายทศวรรษนะซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่า ยากที่จะฝืนแรงโน้มถ่วง และยากนะครับที่จะหลีกเลี่ยงได้นะแต่ว่าเกมการเงินโลกเนี่ยจะจบลงด้วย option ตัวไหน ตรงนี้น่าสนใจนะครับจะจบลงแบบไหนนะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปอธิบาย option ทางเลือกต่างๆนะที่อาจจะเป็นไปได้นะที่จะเกิดขึ้นได้ นะในทศวรรษ 2020 นะว่าจะเกิดนะครับการ crash และ collapse ลง นะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ย นะผมอยากจะบอกเลยว่าค่อนข้างจะเชื่อมั่นนะครับมากนะแต่ไม่อยากจะบอก 100%นะครับแต่เชื่อมั่นว่าเกิดแน่นอน เพราะว่าผมเป็นคนที่เชื่อในกฎธรรมชาตินะครับกฎ ไตรลักษณ์นั่นเองนะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับ ไม่มีอะไรที่ มันจะคงทนถาวรได้เสมอไปนะมันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะไม่เที่ยงแปรปรวนแล้วก็มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะครับ ซึ่งขณะนี้สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า fundamental เนี่ยมันรออยู่แล้วนะเหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับถึงแม้ว่ามันจะ decoupling นะออกจากกันระหว่างเศรษฐกิจแท้จริงกับตลาดการเงินนะครับ fundamental นะของ การขึ้นนะครับของตลาดการเงินนะมันไม่ได้สัมพันธ์กับเศรษฐกิจนะที่แท้จริง แต่ fundamental นะของฟองสบู่นะผมคิดว่ามันรออยู่แล้วนะส่วนเทคนิคเนี่ยอย่างที่บอกนะครับนะมันจะบรรจบ ในปี 2 ปีนี้แหละครับ 2021 2022 นะที่จะเกิด Great Reset Debt Crisis แล้วก็ Debt Leverage นะครับแล้วก็รออีกมุมหนึ่งก็คือ sentimental นะซึ่งมาช้าที่สุด เมื่อสามเหลี่ยมสามมุมนี้บรรจบนะเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บนะมันก็บูม ก็จะเกิดการ crash และ collapse ลงมานะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่ายากที่จะฝืนแรงโน้มถ่วงนะยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ นะเกมการเงินโลกจะจบลงด้วย option ทางเลือกตัวไหนนะครับ มาดู option ที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะ ซึ่งผมได้ทำคลิปไปน่าจะประมาณสักหลายอาทิตย์หรือเป็นเดือนแล้วนะครับ option ที่ผมพูดถึงก็คือว่าเป็นไปได้ไหมนะครับที่ทางธนาคารกลางนะครับอาจจะเป็น Federal Reserve แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยจะลด QE และทำ taper นะครับนะจะทำการลด QE และทำ taper คือลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะครับนะแล้วส่งผลนะครับเพราะว่านักลงทุนนะครับทั่วโลกนะผมก็เชื่อว่าก็รู้นะครับว่าตลาดการเงินนี้นะมันถูกหนุนด้วยนะตลาดพันธบัตรรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐในยุโรปนะหลายที่ในญี่ปุ่นใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้ามา แล้วไปหนุนนะที่พันธบัตรรัฐบาลนะครับเพื่อจะหนุนให้ตลาดการเงินตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยสูงขึ้นเพราะฉะนั้นการลด QE นะครับหรือว่าการทำ taper นะลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินเพื่ออุดหนุนตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะเป็น option หนึ่งทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เกิดการ crash และ collapse ได้ ซึ่งผมได้พูดไปแล้วนะครับนะถ้ามันเป็นลักษณะการ crash และ collapse นะมาจากการทำ taper ตามที่นักลงทุนตามที่ตลาดเรียกร้องก็ไม่ได้เสียหายนะต่อธนาคารกลางใช่ไหมครับ หรือว่าทางเลือกที่ 2 ก็คือว่านะครับอาจจะนะเปลี่ยนนะครับเรื่องของการทำ QE นะมาทำเรื่องของ yield curve control การทำ yield curve control ก็คือควบคุมยังไงนะให้อัตราดอกเบี้ยไม่พุ่งสูงขึ้นนะเพราะว่าความเชื่อหรือมุมมองของนักวิเคราะห์นักลงทุนหลายคนก็เชื่อว่านะในขณะนี้ในขณะที่หนี้สินทั่วโลกนะที่พุ่งสูงมากสุดเป็นประวัติการณ์และดูท่าทีว่าจะสูงต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไม่สามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้นะครับมันเป็นไปได้ไหมว่าธนาคารกลางเนี่ยนะจะใช้ yield curve control นะครับนะก็คือใช้ QE เนี่ยแหละครับนะจะเป็นการกำหนด QE ในเชิงที่ว่าไป fix นะอัตราดอกเบี้ยนะครับของพันธบัตรนะจะเป็นระยะสั้นหรือระยะกลางนะครับไว้ที่ค่าหนึ่งตรึงเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยไม่ให้ขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นพันธบัตรตัวไหนนะที่จะมีการเทขายออกเนี่ยนะทางธนาคารกลางจะรับซื้อไว้หมดนะเพื่อตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้นให้อยู่ยาวไป อาจจะพ้นไปใน 2-3 ปีนะที่ธนาคารกลางเนี่ยเชื่อว่าเอาอยู่ อย่างที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ BOJ เคยทำมานะในช่วงประมาณสักหลายปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมนะที่ธนาคารกลางสหรัฐนะหรือธนาคารกลางทั่วโลกจะใช้วิธีการใช้ yield curve control เข้าไปตรึง อัตราดอกเบี้ยเลยนะครับนะเรียกว่าปักหลักสู้กับเงินเฟ้อเลย เพราะเชื่อว่าเงินเฟ้อนี่มันเป็นชั่วคราวนะเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้เนี่ยแล้วเอาไม่อยู่กระแสตีกลับนะครับตึงอัตราดอกเบี้ยไม่อยู่ก็อาจจะเกิดการ crash แล้ว collapse ได้นะครับ อันนี้เป็น option ที่ 2 แต่แน่นอนครับ option นี้ก็จะเกิดความเสียหายต่อความเชื่อมั่นของธนาคารกลางนะครับสหรัฐเองหรือธนาคารกลางทั่วโลกที่เล่นประสานคอนเสิร์ตกันเองก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนี้คือ 2 ทางเลือกที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับในคลิปประมาณหลายอาทิตย์ที่แล้วหรือเป็นเดือนมาแล้ว ว่าจะเป็น option นะเป็นทางเลือกนะที่ธนาคารกลางเนี่ยนะครับนะจะเล่นนะจะเขาเรียกว่าเป็นเกมการเงินโลกนะที่อาจจะจบด้วย option ประมาณ 2 ตัวนี้หรือเปล่า คือลด QE ทำ taper นะ option ที่ 1 หรือจะใช้ yield curve control เป็น option ที่2นะครับแต่ล่าสุดออกมาดูเหมือนว่าทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะนางเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นคำชี้แจงนะต่อคณะกรรมการในสภาคองเกรสนะครับหรือเป็นคำเตือนนะครับหรือเป็นคำขู่นะว่าถ้าเกิดไม่ยกเพดานหนี้ของสหรัฐนะให้สูงขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินหรือความหายนะวิบัติได้เลยนะฮะก็ไม่ทราบว่าคำกล่าวแบบนี้เนี่ยนะมันจะเป็นการ crash และ collapse นะครับของระบบเศรษฐกิจการเงินตลาดหุ้นหรือเปล่านะอันนี้จะเป็น option ที่ 3 ทางเลือกที่ 3 คราวนี้เราต้องมาดูว่าแล้วแบบไหนล่ะครับนะที่มันจะตอบโจทย์นะว่าทำให้เกิดการ crash และ collapse เนี่ยแล้วจะเป็น option ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผู้คุมเกมนะในตลาดนะการเงินนะในเศรษฐกิจการเงินแบบนี้ ต้องวิเคราะห์กันดูนะครับว่าใน 3 option เนี่ยนะก็คือการที่นะครับไม่ขึ้นเพดานหนี้นะครับแล้วมันเกิดการ crash และ collapse นะครับเกิดการ default นะการผิดนัดชำระหนี้นะครับของสหรัฐนะหรือว่าใช้วิธีการลด QE ทำ taper นะลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะลดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับแล้วก็ลดการซื้อ MBS Mortgage Backed Security เนี่ยนะหรือว่าจะใช้ yield curve control นะแล้วคุมไม่อยู่เกิดการระเบิดออกนะอัตราดอกเบี้ยคุมไม่อยู่นะเพราะว่าเงินเฟ้อมันพุ่ง เพราะว่าเงินเฟ้อนี่มันไม่หยุดมันไม่ใช่ temporary ไม่ใช่ transitory เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือนี่คือ 3 option นะที่อาจจะเป็นไปได้นะของการ crash และ collapse นั่นทำไมคือเหตุผลที่ผมเตือนว่านับตั้งแต่นี้ไปนะนับตั้งแต่ตุลา นะพฤศจิกาธันวาปี 64 ข้ามไปในปี 65 เนี่ย ซึ่งมันมีทั้ง 3 option นี้อยู่นะทั้งเรื่องของการที่อาจจะไม่ปรับขึ้นเพดานหนี้นะหรือ นะ การที่ลด QE ทำ taper นะฮะหรือจะใช้ yield curve control แล้วมันคุมไม่อยู่เอา control นะมันเกิด black swan นะหงส์ดำกระแทกเข้ามา ตรงช่วงจังหวะนับอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วมันเกิดการบรรจบนะครับของ นะครับ fundamental technical และ sentimental นะครับปุ้มแตกออก เพราะผมมองแล้วว่า crash และ collapse เนี่ยมันยากที่จะฝืนแรงโน้มถ่วง ยากที่หลีกเลี่ยงได้นะครับ เพราะอะไรคือ exit strategy นะครับก็คือยุทธศาสตร์ทางออกนะของธนาคารกลางต่างๆ ที่จะจัดการกับไอตัวหนี้สินโลกที่สูงไม่หยุดยั้ง แล้วก็เป็นการตอกย้ำนะจากทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐเองนะครับนางเจเน็ตเยเลนว่า ระบบนี้จะไปต่อได้ต้องยก debt ceiling หรือว่าเพดานหนี้ให้สูงไปเรื่อยๆนะครับ สร้างหนี้ไม่หยุดหย่อนนะครับ แล้วเราจะเชื่อว่ามันเสถียรหรือเปล่า แล้วเราจะเชื่อว่าความเชื่อมั่นของ นักลงทุนผู้บริโภคต่างๆเนี่ยจะมีอยู่อย่างนี้ไปตลอดอนันตกาลหรือเปล่า เราจึงสามารถยกนะระดับเพดานหนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนดูเหมือนว่าไม่มีวันจบสิ้น แล้วเราจะเชื่อมั่นได้ไหมว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนผู้บริโภค จะอยู่อย่างนี้ไปตลอดกาลซึ่งแน่นอนฮะ ทุกคนมองออกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มัน จีรังยั่งยืน นะในสิ่งสมมุติทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดานะครับไหมนั่นคือสิ่งที่ผมมองทำไมผมถึงบอกว่า crash and collapse เนี่ยยากที่จะฝืนแรงโน้มถ่วง ยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ นะเพราะฉะนั้นเกมการเงินโลกเนี่ยเขาจะจบลงด้วย option ตัวไหน ซึ่งผมพูดให้ฟังไปแล้วมี 3 option แต่มันอยู่คนละช่วงเวลากัน เช่นถ้าเขาไม่ปรับขึ้นเพดานหนี้เนี่ยมันอาจจะ crash collapse นะภายในปีนี้เลย 64 ก็เป็นไปได้นะครับ เกิดการ default ทางเลือกนั้นดีต่อธนาคารกลางหรือเปล่า หรือ นะถ้าเกิดเขาขึ้นเพดานหนี้ยืดออกไปต่อนะครับแล้วไปลด QE ทำ taper ในปลายปี จะ crash แล้ว collapse ได้ไหม หรือว่าเขาจะฝืนไปต่อ นะทำ yield curve control นะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้นให้ตึงเอาไว้ให้ข้ามไปในปี 2022-2023 แล้วมันเอาไม่อยู่ หลุดการควบคุมระเบิดออก เพราะเราไม่ทราบนะครับ Black Swan หงส์ดำจะเข้ามากระแทกในเวลาไหน เพราะผมเคยบอกแล้วว่า Black Swan เป็นสิ่งที่เราคาดคิดไม่ได้ คาดเดาไม่ถึง เพราะมันคือ Black Swan ทฤษฎี Black Swan ก็คือว่าคุณคาดคิดไม่ถึง คุณคาดเดาไม่ได้ มันคือ weakest link หรือจุดอ่อนแอที่สุดในระบบ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ และผมก็ยังเชื่ออยู่ลึกๆนะว่าการ crash แล้ว collapse นะการร่วงล่มแล้วก็การล่มสลายลง ยากที่จะฝืนแรงโน้มถ่วงนะครับ ยากที่จะหลีกเลี่ยงได้นะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ว่าเกมการเงินโลกว่าจะเลือกนะหรือว่ามันจะจบลงด้วย option ตัวไหน ซึ่งผมได้พูดไว้ใน3 option นะครับ เพิ่มเติมมาอีก1 option นะก็คือการที่ไม่ได้ขึ้นเพดานหนี้นะครับ เพื่อปล่อยให้มัน crash และ collapse ซึ่งแน่นอนครับ เราต้องไปวิเคราะห์กันต่อ แต่ละท่านต้องไปวิเคราะห์กันต่อว่าจะเอา option ไหน แต่สำหรับผมแล้วเพื่อความไม่ประมาท ผมจะเตรียมตัวเร็วดีกว่าช้า ป้องกันตัวเองไว้ดีกว่านะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสวัสดีตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับสำหรับทุกท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนในช่องผมก็ตามเลขที่บัญชีนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ